มาตอบคอมเมนต์เอื้อยคนหนึ่งเด้อ
Fabio
โปรไฟล์เจ้าก็ไม่ได้สูงดอก
steps forward.
ไฟต่ำเออนั่นแหละนะ
The Italian, who has lost his Ducati right to eight-time world champion Marquez for
ข่อยอยากบอกเจ้าเด้อ
previous,
ข่อยเป็นคนลาว
be able to announce
เนาะข่อยมาอยู่ประเทศไทยข่อยก็สิเว้าลาวแด่ข่อยสิปนไทยแด่
believes in the
เพราะว่าหยังเป็นหยังข่อยคือเว้าจังซั้นข่อยอาจจะบ่เว้าไทยร้อยเปอร์เซ็นต์ดอก
Let's say that.
เพราะว่าลูกข่อยก็เว้าภาษาไทยคือเจ้าไปคอมเมนต์ข่อยน่ะมันสามเทื่อแล้วเด้ตั้งแต่คลิปที่ว่าข่อยฮ้องเพลงพุ่นน่ะ อืมจะบอกว่าข่อยเป็นคนลาวเป็นอย่างคือเว้าแต่ภาษาไทยก็คือข่อยอยู่ประเทศไทยลูกข่อยเขาเรียนอยู่ไทยข่อยก็ต้องเว้าภาษาไทยข่อยมาลาวข่อยก็เว้าภาษาลาวการที่แอดเว้าภาษาไทยหั่นน่ะลูกข่อยเว้าเว้าภาษาไทยเด้ปนไทยปนลาวปน Spanish English French นะคะก็สิออกลาวออกไทยออกอีสานปนกันก็อย่าว่าข่อยต่อพี่น้องบ่มักข่อยก็เลื่อนผ่านซะคือข่อยไปอยู่อเมริกาก็แชร์ข่อยว่าภาษาลาวบ่โอ้อีงัวอีผักจอตับมึงข่อยไปอยู่ฮอลแลนด์ก็สิเว้าให้ว่าภาษาลาวบ่ข่อยไปอยู่สกอตแลนด์ก็สิให้ข่อยว่าภาษาลาวบ่และการที่ว่าข่อยมาอยู่ประเทศไทยนะเวลาข่อยเว้าภาษาลาวปนภาษาไทยเว้าภาษาไทยปนภาษาลาวคนไทยบางคนน่ะคนไทยเขาเจ้าก็บ่ได้ว่าข่อยดัดจริตเด้หรือว่าข่อยนี่เป็นคนบ้าคนเมาคนบ่มีระดอกระดับบ่เด้ข่อยอยากเว้าหยังมันก็เป็นสิทธิ์ของข่อยชีวิตนี้เป็นของข่อยเจ้าบ่มักก็แค่เลื่อนผ่านข่อยมาอยู่ประเทศไทยข่อยก็เว้าภาษาไทยข่อยมีหมู่เป็นคนไทยเออผัวข่อยเป็นฝรั่งผัวข่อยเป็นคนอังกฤษข่อยก็เว้าภาษาอังกฤษหมู่ข่อยอยู่ยุโรปเป็นคนยุโรปข่อยก็เว้าภาษายุโรปภาษาอังกฤษภาษา Spanish ภาษาฝรั่งเศสภาษาดัชเออเจ้าบ่มักข่อยนะมันเป็นสิทธิ์ของเจ้ามันเป็นปัญหาของเจ้าเด้อเอื้อยอีโง่มึงนี่โง่จริงๆเลยมึงนี่บ่สมควรเกิดมาเป็นคนเลยมึงน่ะสมควรเกิดมาเป็นเห็บหมาขี้เรื้อนไปดูโปรไฟล์มันแหละฟันนะแป้งเลยเด้อฟันนะแค้วนี่นะอันนี้ก็คือตอนเที่ยงวันหนึ่งแอดจะส่งของไปสองครั้งนะคะตอนเช้าตอนเก้าโมงตอนเที่ยงตอนบ่ายสองจ้ะนะคะตอนเที่ยงตอนบ่ายสองบ่ายสองครึ่งปิดขนส่งแต่รับออเดอร์ได้เหมือนเดิมนะคะบางคนบอกว่าน้องแอดคะอยากจะขายของแต่พี่ไม่กล้าไม่กล้าอะไรคือมึงขี้คร้านมึงเข้าใจบ่มึงเข้าใจบ่มึงขี้คร้านเออคนขี้คร้านอะคือคนที่ยังบ่เป็นอืม คนที่ทำอะไรไม่เป็นแล้วบอกโอ๊ยหนูกลัวค่ะหนูกลัวค่ะ ถ้ากลัวแล้วเดินเข้าเมรุเผาตัวเองตายลูก ถ้าอยากจะทำอยากจะมีรายได้อยากจะมีเงินมาก้าวขาออกมาเฮ็ดหยังเฮ็ดไปโลดพี่น้องชีวิตนี้เจ้าเกิดมาแค่หนเดียวบ่ฮู้ว่าชาติหน้าเจ้าจะเกิดเป็นหยังเกิดเป็นเห็บหมาขี้เหือนบ่เกิดเป็นหยังเป็นผ้าเช็ดตีนบ่เออเจ้าบ่ฮู้นะคะอยากเฮ็ดหยังเฮ็ดไปโลดเงินเท่านั้นที่ทำให้คุณมีความสุขบ่มีเงินบอกเลยพี่น้องบ่มีไผอยากฮู้เจ้าดอกเออข่อยบอกตรงๆเลยมามามาขายของนำกันจ้าขายมันบ่บางคนก็โอ้พี่น้องอ่า อยากเฮ็ดอยู่ แต่บ่กล้า คนบ่กล้าเนี่ยข่อยบอกเลย ออกมาได้แล้ว ปีนี้ปีเท่าใดแล้ว คุณรู้ไหมว่าเงินน่ะ มันซื้อได้ทุกอย่าง แม้กระทั่งโลงใกล้จะตายแล้ว เอาอย่างไปซื้อโลงจะเอาเงินจ้า ไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้นค่ะข่อยกลัวอย่างเดียวจ้ะ กลัว กลัวไม่มีเงินนะ ติระกลัวอย่างเดียวค่ะ กลัวไม่มีเงิน ซื้อกับใครก็ได้ขอให้เป็นตัวแทนร้อยเปอร์เซ็นต์เห็นบ่พี่น้อง ข่อยบ่ได้หนังสือข่อยก็ยังขายของได้พี่น้อง ผู้ใดสิเฮ็ดบ่ได้ คนเฮ็ดบ่ได้คือคนขี้คร้าน เออ คือคนขี้คร้านเข้าใจบ่
ขี้เกียจเป็นเห็บหมา นี่คือวาจาของแม่ค้าออนไลน์คนนี้ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่บ้านสมสมพาเที่ยวนะคะ แม่ค้าคนนี้ก็คือคนที่ออกมาพูดว่าคนไทยขี้เกียจขี้คร้าน นายจ้างไทยยังไม่อยากได้คนไทยเลย แต่คุณรู้ไหมว่าคนไทยอ่ะ หนึ่ง เขามีการศึกษา มีความรู้ มีความสามารถ มีศักยภาพในการทำงาน ไม่ว่าเขาจะทำงานอะไร เขาย่อมทำออกมาได้ดี เพราะเขาเป็นคนที่มีศักยภาพ แล้วเขาก็สามารถที่จะเอ่อเลือกงานที่เหมาะสมกับตัวเขานะ ไม่จำเป็นจะต้องทำงานเอ่อแบบแรงงานทั่วๆไป เขาใช้สมองทำงาน มากกว่าการใช้แรงงาน คนที่เข้ามาทำงานในไทย จึงต้องมาเป็นลูกน้องเขา แล้วก็เป็นลูกจ้าง คุณบอกว่าคุณไม่ได้ขายของแล้ว แต่เราก็ยังเห็นคุณโพสต์ขายของออนไลน์อยู่ตลอดเวลา ก็ยังหวังว่าคุณจะอยู่ในไทย แล้วก็ทำมาหากินในไทย ได้อย่างมีความสุขกินอิ่มนอนอุ่น อย่าเพิ่งหนีกลับไปประเทศตัวเองก่อนนะ ตอนนี้แม่ค้าออนไลน์คนนี้อยู่ที่เชียงคาน ฝากพี่น้องเชียงคาน take care เธอด้วยนะ เธอเป็นสาวชาวลาวเทิง ลูกเรียนอยู่ในประเทศไทย แล้วก็มาหากินในประเทศไทย ด่าคนไทย สารพัดที่เธอจะพูดที่เธอจะว่า แต่ตอนนี้ก็ได้ข่าวมาว่าตม.เรียกตัวเข้าพบ แต่สิ่งนี้ยังไม่ยืนยันนะคะ สมสมยังไม่ยืนยันว่าเป็นความจริงหรือไม่ เพียงแต่มี YouTube อ่าช่องของสปป.หลายช่องได้เอาออกมาพูดถึงว่าโดน อ่า ตม.เรียกพบ แล้วก็ผลักดันกลับประเทศ คลิปนี้ก็สอนให้รู้ว่าการที่จะพูดจาอะไรออกไป ก็ต้องคิดให้มันดีๆ คิดเยอะๆ เพราะพูดไปแล้วอ่ะ คำพูดมันคือนายของเรา ตัวเราเองใช่ว่าจะดีไปซะทุกเรื่อง เราก็มีจุดดีจุดด้อยเหมือนๆกันทุกคน อย่าได้ออกมากล่าวหาหรือว่าว่าร้ายคนโน้นคนนี้คนนั้น เพราะว่าสิ่งที่คุณได้ทำไปแล้วนั้นน่ะ มันจะย้อนกลับเข้ามาหาตัวคุณเองนะ ตอนนี้คุณขายของออนไลน์มันคือการละเมิดสิทธิ์ของประชาชนคนไทย เพราะว่าการขายของออนไลน์มันมีกฎหมายคุ้มครอง คุณกำลังทำผิดกฎหมายของประเทศไทยอยู่นะจ๊ะ เอ่อ ก็เราระมัดระวังนะคะ การที่ขายของออนไลน์หรือว่าทำสิ่งผิดกฎหมายเกี่ยวกับ เอ่อ การค้าขายทั้งหมดเนี่ย ประเทศไทยอ่ะมีกฎหมายคุ้มครองอยู่ค่ะ คลิปนี้สมสมก็ขอฝากเตือนสาวลาวทุกคนที่เป็นแม่ค้าออนไลน์ เอ่อ ก็ระวังด้วยนะคะ เพราะว่าการขายของออนไลน์มีกฎหมายคุ้มครอง ฝากกดเลิฟกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับสมสมพาเที่ยวด้วยนะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกๆกำลังใจ ถ้ามีคำถามอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะคะ พูดคุยกัน ขอบคุณอีกครั้งค่ะ สวัสดีค่ะ